สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่รีสอร์ทบ้านระเบียงขาวนะคะ หรือว่าบริษัทบ้านระเบียงขาวจำกัดค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งมากเลยนะคะ เพราะว่าเปิดเฟสใหม่เป็นวันแรกนะคะ ก็จะต้องมาตรวจความเรียบร้อยของอาคารนะคะแล้วก็บ้านที่จะเปิดให้เช่า ทีนี้เนี่ยในส่วนเวลามันเป็น long weekend แบบนี้ค่ะ แล้วเปิดเฟสใหม่เนี่ยสิ่งที่จะต้องดูเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังจะ รับมอบบ้านนะคะ หรือว่าจะเปิดรีสอร์ทหรือว่าจะทำบ้านเช่ารายเดือนก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่จะต้องดูเลยนะคะสำหรับ ก่อนที่คุณจะเปิดให้ลูกค้าเข้านะคะ อันแรกค่ะ ขาดไม่ได้เลยระบบน้ำไฟ อันนี้สำคัญมากสำคัญมากกว่าที่คุณจะเก็บรายละเอียดอื่นๆนะคะ ว่าเขาสามารถใช้ได้จริงไหมนะคะ อันแรกเลยเนี่ย test น้ำก่อนทุกจุดไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอ่างล้างจานนะคะ เปิดวาล์วทุกตัวดูว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมตรงไหนหรือเปล่านะคะ อันที่สองค่ะไฟฟ้าโดยปกติแล้วอะค่ะที่รีสอร์ทเราเนี่ยจะมีสองระบบก็คือเป็นโฟโตเซลล์ก็คือว่าใช้แสงอาทิตย์ พอไฟดับเอ่อหรือพอเอ่อมืดปุ๊บมันก็จะติดเองนะคะหนึ่งจุดกับอันที่สองก็คือเกิดจากการเปิดสวิตช์นะคะ ซึ่งเราจะต้องเปิด test ทุกจุดค่ะว่ามีจุดไหนที่เปิดแล้วไม่ติดบ้างหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีข้อสำคัญอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่าบางทีเนี่ยช่วงนี้หลอดไฟอะค่ะมันจะค่อนข้างขาดบ่อย บางทีแบบในระบบไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แต่เราจะต้องคอยดูเรื่องของการ เปลี่ยนตัวหลอดไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่เราจะต้องเช็คอยู่ตลอดเวลานะคะ เรื่องระบบน้ำระบบไฟ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการเก็บงานค่ะใน detail เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าหลังจากที่เราทำบ้านเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะต้องติดพวกระบบจานดาวเทียม ซี ซี ที วี ถูกต้องไหมคะอันนี้เวลาเขามาเจาะ นะคะมาเจาะมาเพิ่มในส่วนของตัวอาคารเนี่ยบางทีเขาจะไปโดนฝ้าหรือ โดนตัวผิวผนังอาคาร มันก็จะทำให้ผิวผนังอาคารนะคะจะต้องคอยเก็บ ซึ่งเรื่องของการเก็บสีเก็บรอยต่อ อันนี้ก็ต้องคอยดูด้วยนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้บ้านหลังบางหลังแรกเนี่ยค่ะเพิ่งจะเก็บตัวพื้นลามิเนตไป จริงๆแล้วเราปูลามิเนตประมาณ สิบสอง มิล แต่มันจะมีบางส่วนที่ เขาเรียกว่าเหมือนนูนขึ้นมานะคะจากพื้น ซึ่งอันนั้นเราก็ต้องตัดจอยแล้วก็แก้เพิ่มไป ซึ่งอันนี้เวลาเราเปิดประตูค่ะจะเราเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันมีรอยนูนนะ อันนี้คือจะต้องเป็นงานแก้ไปนะคะ เราก็จะเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็ในเรื่องของทีวีค่ะ ทีวีติดตั้งตรงกับต่อกับดาวเทียมเรียบร้อยแล้ว เปิดเช็คให้เรียบร้อยว่าเข้าจริงนะคะ ซี ซี ที วี เช็คกล้องให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไฟทุกดวงรอยเก็บของผนังอาคารนะคะ ความสะอาดนะคะของเอ่อในส่วนของพื้นอย่างเช่นใต้ซิงค์ใต้โซฟาที่เราจัดไว้นะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆที่จะเป็นเรื่องของงานเก็บนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยรีสอร์ทเรามีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยปกติแล้วเนี่ยค่ะเขาจะ test ระบบการการกรองเนี่ยประมาณหนึ่งวันเต็มๆแล้วก็จากนั้นเขาก็จะ run ระบบสี่ชั่วโมงสองครั้งต่อวันเพื่อเป็นการหมุนเวียนน้ำนะคะแล้วก็ทำให้มันได้ประสิทธิภาพเต็มที่ ดังนั้นก่อนที่เราจะเปิดใช้บ้านนะคะ หรือว่าเปิด เอ่อ บ้านเช่าเนี่ย เราอาจจะต้องเก็บรายละเอียดพวกนี้ให้ครบถ้วนก่อน ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เก็บกันแบบเต็มที่พร้อมเปิดนะคะ วันนี้ก็ test อีกหนึ่งรอบ ในการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อีกอันนึงค่ะ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ แอร์ค่ะ เช็คแอร์ทุกตัว วันนี้เนี่ยมีมีปัญหามากเลยกับการเปิดรีโมทแอร์ค่ะ เพราะว่าจริงๆเราติดครบหมดแล้วนะคะ แต่ว่าการปรับรีโมทแอร์นะคะ บางทีเราไปไปปรับให้มันเป็นตั้ง auto ไปปรับให้มันเป็นพัดลม ไปปรับให้มันเป็น เอ่อ ความเย็น หรือ คือบางทีไปกดโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะนะคะ ดูให้เรียบร้อยนะคะ คือมันจะมีปุ่มหนึ่งค่ะ ที่เรากดปุ๊บ มันจะเป็นรูปเหมือนเป็นใยๆอยู่ อันนั้นคือเป็นปุ่มที่ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความเย็น แต่ถ้าคือไม่ได้กดตรงปุ่มให้มันขึ้นเป็นรูปใยๆเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นว่าเปิดแค่พัดลม ซึ่งมันจะทำให้แอร์ของคุณน่ะมันไม่เย็น คุณก็จะอาจจะงงได้ว่า เอ๊ะ ทำไมมัน มันไม่ติดนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถามช่างแอร์ก่อนนะคะ วิธีการเปิดใช้ว่าเขาเนี่ยเปิดรีโมทยังไง บาง บางทีเราไปกดในส่วนของตั้งเวลาไว้อย่างเงี้ยค่ะ พอถึงเวลามันตัด แล้วพอคนมาใช้ต่อเนี่ยเปิดไม่เป็นอีก เพราะฉะนั้นเรื่องของรีโมทการใช้งานนะคะ ถามช่างแอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่านรีโมทค่ะ บางทีหลายครั้งแล้วเรารู้สึกเหมือนเหมือนเราแอร์เราเสีย จริงๆแล้วแค่เป็นถ่านรีโมทเท่านั้นเอง เรื่องพวกนี้ก็คือเราเช็คให้เรียบร้อยก่อนเปิดใช้งานบ้านนะคะ ที่จะให้ลูกค้าหรือว่ารับส่งมอบกัน นะคะ ในส่วนอื่นๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ